Apple Maps ได้มีการอัปเดตแผนที่ในประเทศไทยครั้งใหญ่เลยนะคะ ทั้งละเอียดขึ้นแม่นยำขึ้นและดูดีมากขึ้นเลยค่ะ และจะสะดวกขึ้นกับคนที่ใช้ในการเดินทางมากจริงไหม มิมลองมาให้แล้วคลิปนี้มาสรุปให้ฟังค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวก Apple นะคะ ก็น่าจะพอได้เห็นข่าวกันบ้างแล้วนะคะ ว่าเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาที่ผ่านมาค่ะ Apple Maps ค่ะได้มีการอัปเดตแผนที่ในประเทศไทยนะคะ ให้มีความละเอียดมากขึ้น มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆมากมายเลยนะคะ ที่จะช่วยทำให้การเดินทางในประเทศไทยเนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะน่าจะคุ้นเคยกับการใช้ Google Maps มากกว่านะคะ เพราะว่า Google Maps เนี่ยมีมานานกว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้า เลยนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำมากกว่าด้วย ดังนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลือกใช้ Google Maps มากกว่า Apple Maps นั่นเองค่ะ แต่ในครั้งนี้ค่ะ Apple Maps เวอร์ชันใหม่นี้นะคะ ถือว่ามีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกคนในประเทศไทยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมิมจะลองมาไล่ไปทีละฟีเจอร์นะคะว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่ว่านี้มีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแผนที่เลยนะคะ ในครั้งนี้ค่ะแผนที่ของ Apple Maps เนี่ยนะคะมีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็คือแผนที่เนี่ยมีการปรับปรุงในเรื่องของรายละเอียดมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะคะ ตึกรามหรือว่าโครงสร้างต่างๆเนี่ยจะมีการระบุรายละเอียดนะคะ ชื่อตึกชื่อถนนที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถูกแสดงผลให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากขึ้นทำให้การเดินทางของเรานะคะ จะมีความราบรื่นแล้วก็ลดโอกาสในการหลงทางได้มากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับ Apple Maps เวอร์ชันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของความละเอียดของแผนที่นะคะ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางอาคารนะคะ สถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยก็ถูกแสดงผลให้เห็นอย่างชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ สังเกตนะคะ ลองซูมไปดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แม้แต่ซอยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอยตันซอยเล็กนะคะ ก็มีการระบุชื่อซอยอย่างครบถ้วนเลยนะคะ หรือแม้แต่ทางเท้าค่ะ เราก็สามารถดูรายละเอียดนะคะ ได้ในอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในการที่จะวางแผนการเดินทางนะคะ ก็ทำให้เราค่ะมั่นใจได้ว่าข้อมูลในแผนที่นะคะ จะช่วยนำทางเราไปถึงจุดหมายได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ นอกจากเราจะสามารถดูแผนที่ได้ละเอียดมากขึ้นแล้วนะคะ อีกฟีเจอร์หนึ่งค่ะที่มีความตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือเราสามารถที่จะดูรายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะ ในรูปแบบของ สาม มิติได้ค่ะ ราวกับว่าเราไปยืนอยู่ในบริเวณนั้นจริงๆเลยนะคะ มันจะคล้ายๆมุมมองของ Google Street View นั่นเองค่ะ ในครั้งนี้นะคะ Apple Maps เนี่ยสามารถที่จะเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ ให้เราดูในรูปแบบ สาม มิติ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่อย่างเช่นในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะเป็นสนามกีฬาราชมังนะคะ วัดอรุณ สนามหลวงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดก็อย่างเช่นที่เชียงใหม่นะคะ ก็เป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ หรือว่าอย่างเช่นชลบุรีก็สามารถเห็นรายละเอียดของริมหาดบางแสนได้ด้วยค่ะ ถือว่าสะดวกสบายในการวางแผนเดินทางมากเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูแผนที่นะคะในรูปแบบของ สาม มิตินะคะะสมมติว่าตอนนี้มิมอยู่ที่ถนนรามคำแหงนะคะ อยู่ที่อาคาร ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ แล้วถ้าเราอยากดูเป็น สาม มิติเราทำยังไงนะคะ เราต้องดูเป็นการแบบโหมดซูมเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นใช้ สอง นิ้วนะคะ ในการดันขึ้นไปแบบนี้นะคะจากนั้นค่ะ Apple Maps นะคะก็จะเป็นมุมมอง สาม มิติของให้เราดูได้นะคะ จากนั้นเราสามารถแบบหมุนดูรอบๆได้นะคะ ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะคะ โครงสร้างอาคารนะคะ ถนนซอยต่างๆเป็นยังไงนะคะ มีโครงสร้างอะไรบ้าง มีรายละเอียดยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะเหมือนดูรายละเอียดก่อนเดินทางไปได้นะคะ พูดถึงเรื่องในการนำทางนะคะ Apple Maps ค่ะ ได้มีการนำ Siri เข้ามาช่วยในการบอกทางนะคะ ซึ่ง Siri ค่ะ ใช้ภาษาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ตรงไฟแดงแยกถัดไป ให้เลี้ยวซ้าย ตรงแยกไฟแดง ให้เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนรามคำแหง
ทีนี้เราก็จะไม่หลงทางอีกต่อไปแล้วค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีฟีเจอร์แนะนำเลนขับด้วยนะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชำนาญเส้นทางนะคะ บางครั้งเนี่ยก็เลยทางเลี้ยวทางแยกต่างๆนะคะ ครั้งนี้ค่ะ Siri ก็จะแนะนำเราก่อนนะคะ ว่าให้เตรียมตัวอยู่ในช่องเลนไหนนะคะ เพื่อเตรียมเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ สมมติว่าเราจะมีการเดินทางนะคะ ไปยังจุดหมายนะคะ แล้วก็ในระหว่างการเดินทางนะคะ Siri ค่ะ ก็จะมีการแนะนำเลนขับให้เราด้วยนะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะถือว่าดีมากเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดขับรถนะคะ ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ อาจจะไม่ชำนาญมากเนี่ย การที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางทีก็เลี้ยวผิดนะคะ ซึ่งการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ Apple นะคะ ก็มีการเพิ่มในส่วนของฟีเจอร์แนะนำเลนเข้ามานะคะ สมมติว่าเรามาเจอทางที่จะต้องแบบเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ ตัว Siri นะคะ ก็จะแจ้งเตือนเราก่อนนะคะ อย่างเช่นให้เตรียมอยู่สองเลนซ้ายเพื่อเตรียมเลี้ยวซ้ายเป็นต้นค่ะ
ตรงแยกไฟแดง ให้ใช้สามช่องทางฝั่งขวา
ฟีเจอร์ถัดมานะคะ การแสดงป้ายจำกัดความเร็วและไฟจราจรค่ะ เวลาที่เรามีการขับขี่นะคะ ไปในบริเวณพื้นที่ที่มีการจำกัดความเร็วหรือมีไฟจราจรนะคะ ในแผนที่ Apple Maps นะคะ ก็จะมีการแสดงผลขึ้นมาบนแผนที่ด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้ผู้ขับขี่ค่ะ สามารถควบคุมความเร็วนะคะ ให้เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะแล้วถ้าเราขับรถอยู่บนท้องถนนดีๆนะคะ แล้วเจอเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ สิ่งกีดขวางบนถนน หรือกล้องตรวจจับความเร็วนะคะ เราก็สามารถแจ้งรายงานเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เข้าไปใน Apple Maps ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้กับผู้ใช้ Apple Maps ท่านอื่นๆด้วยค่ะ วิธีรายงานเหตุการณ์ใน Apple Maps นะคะอ่าสมมติว่าใน Map นะคะ มิมจะเดินทางไปที่ตึกมหานครนะคะอ่าเรากด นำทางนะคะ ในระหว่างที่เรามีการเดินทางนะคะ แล้วเราต้องการเหมือนรายงานแจ้งอุบัติเหตุต่างๆนะคะ หรือว่าแจ้งสิ่งกีดขวางบนเส้นทางนะคะ เราสามารถเลือกที่ปุ่ม Report an Incident ตรงนี้ได้นะคะ ก็สามารถรายงานเป็นอุบัติเหตุนะคะ สิ่งกีดขวางหรือแม้แต่เป็นกล้องจับความเร็วตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ สมมติว่ากดแบบรายงานอุบัติเหตุไปนะคะ ระบบตัว Apple Maps นะคะ ก็จะเก็บข้อมูล ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เดินทางบนท้องถนนอย่างมากเลยค่ะ และการอัปเดตในครั้งนี้นะคะ ยังมีฟีเจอร์วางแผนการเดินทางแบบมีหลายจุดแวะได้ด้วยนะคะ ในกรณีที่เราจะต้องมีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆนะคะ หรือท่องเที่ยวในหนึ่งเส้นทางเนี่ยแล้วจะต้องมีการแวะสถานที่หลายๆจุดนะคะ หลายๆตำแหน่งเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มจุดนะคะ ได้ถึง สิบห้า จุดบน Apple Map ได้ด้วยนะคะ ก็ทำให้เราค่ะไม่ต้องเดินทางย้อนไปย้อนมานะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ สมมุติมิมจะไปเที่ยวบางแสนนะคะอ่าแล้วมิมจะมีการแวะ หลายๆจุดนะคะอ่ามิมก็จะทำการเลือกจุดหมายเป็นบางแสน หาดบางแสนก่อนนะคะ อ่าจากนั้นกดนำทางค่ะ จะเห็นว่ามีปุ่ม add stop ตรงนี้นะคะ ซึ่งจากที่บอกไปก็คือเราสามารถเพิ่มจุดแวะได้สูงสุดถึง สิบห้า จุดแวะเลยนะคะอ่าเราสามารถแบบเพิ่มข้อมูลตรงลงไปนะคะอ่าสามารถสมมุติว่าเราจะไปแวะที่นี่ก่อนนะคะอ่าไปแวะจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ add ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ นอกจากนี้เราสามารถแบบเลื่อนตำแหน่งของแต่ละจุดแวะเพิ่มเติมได้นะคะ อาจจะสลับตำแหน่งนี้ไปก่อนนะคะ หรือว่าจะเอาตำแหน่งด้านบนนะคะ ไปอยู่ตำแหน่งสุดท้ายเป็นต้นนะคะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือการแชร์เวลาถึงที่หมายหรือ อี ที เอ ให้กันได้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้นะคะ เพื่อนของเราครอบครัวของเรานะคะ เขาสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าตำแหน่งปัจจุบันของเราอยู่ที่ไหนนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาโทรถามหรือว่าพิมพ์บอกกันบ่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ฟีเจอร์ อี ที เอ กันดูนะคะ ว่าเราจะสามารถแชร์จุดหมายนะคะของเราให้กับเพื่อนร่วมทางของเรายังไงได้บ้างนะคะ เริ่มต้นค่ะเราจะทำการค้นหานะคะ จุดหมายที่เราจะไปนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้นะคะมิมจะไปเที่ยวที่หาดบางแสนจังหวัดชลบุรีนะคะ เราก็ทำการค้นหาจุดหมายของเราเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นตัว Apple Map ก็จะปรากฏนะคะ เส้นทางมาให้เราเลือกนะคะ เรากดก่อน ก็จะมีหลากหลายเส้นทางนะคะ มาให้เราเลือก เดี๋ยวมิมจะเลือกเป็นอันแรกนะคะ เป็นเส้นทางที่ไวที่สุด จากนั้นนะคะทำการเลือกที่ปุ่มแชร์ อี ที เอ ตรงนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วมิมก็จะแชร์ให้กับเพื่อนหรือคนร่วมทางของมิมนะคะไป อ่า จากนั้นจะเห็นว่าเพื่อนของเรานะคะ ก็จะได้เป็นแผนที่นะคะ ที่เป็นแสดงตำแหน่งของมิมนะคะ ว่ามิมอยู่จุดไหนนะคะ ไม่ต้องคอยโทรหากันหรือพิมพ์หากันนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ และสำหรับคนที่เดินทางโดยรถขนส่งสาธารณะนะคะ Apple Maps ค่ะ ก็มีฟีเจอร์ที่สามารถทำให้เรานะคะ ค้นหาสถานีใกล้เคียงได้นะคะ แล้วก็มีแจ้งเตือนก่อนถึงจุดลงรถด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสำหรับคนเมืองมากๆเลยค่ะ ในการเดินทางด้วยรถเมล์รถไฟฟ้านะคะ ก็สามารถมาดูข้อมูลบน Apple Maps ได้นะคะอ่าในตอนนี้นะคะ มิมจะเดินทางไปที่ เดอะมอลล์ บางกะปินะคะ ก็สามารถมาค้นหาตรงนี้นะคะ search จุดหมายปลายทางนะคะ จากนั้นเปลี่ยนเป็นรถเมล์ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดได้นะคะ ว่าจะเดินทางด้วยวิธีไหนอ่าสมมติว่ามิมจะเลือกเป็นวิธีแรกตรงนี้นะคะ กด go เข้าไปอ่า ใน Apple Maps ก็จะบอกแล้วนะคะว่าในการเดินทางของเราเนี่ยจะมีรายละเอียดยังไงบ้างให้เราเดินไปก่อนนะคะ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ จากนั้นก็ไปขึ้นรถบัสนะคะ เลขที่ หนึ่งสามเจ็ด นะคะ อ่า จากนั้นเราต้องทำการลงรถบัสนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ใช้ทางออกไหนซอยไหนนะคะ จากนั้นก็จะถึง เอ่อ เวลาประมาณกี่โมงเป็นต้นนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ป้องกันการหลงทางได้ด้วย ต่อไปเป็นฟีเจอร์เอาใจสายปั่นนะคะ สำหรับใครที่ชอบเดินทางด้วยจักรยานค่ะ Apple Maps ค่ะ มีเส้นทางที่แสดงเลนจักรยานนะคะ แล้วก็ถนนที่เหมาะกับจักรยานด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเส้นทางที่เราจะเลี่ยงเนินนะคะ หรือว่าดูความชันของเส้นทางของถนนได้ด้วยค่ะ สมมติว่ามิมจะมีการเดินทางนะคะ ด้วยจักรยานไปที่สวนหลวงรเก้านะคะ อ่า มิมก็จะทำการค้นหาจุดหมายก่อนนะคะ จากนั้นกดเดินทาง แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอคอนรูปจักรยานตรงนี้นะคะ ตัว Apple Maps นะคะ ก็จะปรากฏเส้นทางนะคะ มาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเดินทางด้วยเส้นทางไหนนะคะ แล้วก็บอกระยะเวลาในการเดินทางโดยประมาณด้วย อ่า มิมจะเลือกเป็นรายการแรกก่อนนะคะ
กำลังเริ่มต้นเส้นทาง เพื่อไปหา สวนหลวงรเก้า
ค่ะ จะเห็นว่า อ่า เส้นทางที่ปรากฏนะคะ ก็จะมีป้ายแจ้งเตือนต่างๆนะคะ มี เอ่อแยกไฟแดงนะคะ
ไปต่อตาม ถนนรามคำแหง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนน
แล้วก็จะมีป้ายแจ้งเตือนนะคะ ว่าเส้นทางไหนนะคะ ที่จักรยานไม่ควรเข้านะคะ หรือว่าเส้นทางไหนที่จักรยานสามารถปั่นได้
เลี้ยวซ้ายเข้าถนน
ก็ถือว่ามีความสะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยต่อคนใช้จักรยานในการเดินทางอย่างมากเลยค่ะต่อไปเป็นฟีเจอร์ที่ถือว่าล้ำไปอีกขั้นเลยนะคะ คือการนำทางแบบเสมือนจริงค่ะ หรือว่า เอ อาร์ นะคะ ฟีเจอร์นี้นะคะ ในต่างประเทศเนี่ย จริงๆแล้วเขาใช้กันมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะ Apple Maps ในประเทศไทยก็เริ่มจะใช้ได้กันบ้างแล้วในบางพื้นที่ในบางจุดนะคะ เพียงแค่เรานะคะ ยก iPhone ขึ้นมานะคะ สแกนสิ่งปลูกสร้างรอบๆนะคะ Apple Maps ค่ะ จะแสดงแผนที่นำทางแบบเสมือนจริงนะคะ ซ้อนทับบนภาพที่เราเห็น เหมือนมีป้ายบอกทางลอยอยู่ตรงหน้าเราเลยค่ะอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ คือฟีเจอร์รายการโปรดค่ะ บางทีนะคะ เรามีสถานที่ที่เราต้องไปบ่อยๆนะคะ อย่างเช่นบ้านที่ทำงานฟิตเนสนะคะ เราเพียงแค่เพิ่มสถานที่นั้นๆนะคะ เป็นรายการโปรดค่ะ แล้วครั้งหน้าถ้าเราจะต้องมีการเดินทางไปตำแหน่งนั้นๆอีกนะคะ ก็เพียงแค่ไปแตะแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ระบบเนี่ยก็จะเริ่มต้นการนำทางให้เราได้ทันทีเลยค่ะสมมุติว่ามิมจะมีการเดินทางนะคะ ไปที่ซีคอนสแควร์นะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่มิมไปบ่อยเนี่ย มิมก็จะทำการเพิ่มเป็นรายการโปรดนะคะ เข้าไปที่ Apple Maps นะคะ โดยการทำการกดที่เมนูตรงนี้นะคะ อ่า จากนั้นก็เลือกเป็นจุดหมายที่เราไปบ่อยนะคะ เป็นซีคอนสแควร์ กดเลือกเข้าไปนะคะ อ่า ก็จะมีรายละเอียดนะคะ เราสามารถดูได้ ในที่นี้นะคะ Apple Maps นะคะ ก็จะเลือกให้เราเลยนะคะ ว่าเป็น Thai Shopping Center นะคะ จากนั้นกด Done ค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวรายการโปรดนะคะ ขึ้นเป็นตำแหน่งของ ซีคอนสแควร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่จะเดินทางครั้งต่อไปมิมก็สามารถกดเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับคนที่มีธุรกิจนะคะ ยังสามารถที่จะปักหมุดธุรกิจนะคะ ได้ที่ business connect dot apple dot com ค่ะ เมื่อลงทะเบียนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ รอ Apple ค่ะ รีวิว จากนั้นนะคะ ธุรกิจของคุณค่ะ ก็จะไปปรากฏอยู่บน Apple Maps นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการโปรโมทธุรกิจได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มิมได้ลองใช้ Apple Maps มาสักพักแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจหลากหลายฟีเจอร์มากเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการดูรายละเอียดของแผนที่นะคะ ในรูปแบบของ สาม มิติค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือเป็นการดูในเรื่องของการจราจรนะคะ ที่มีสีสันนะคะ ที่แสดงเส้นทางจราจรนะคะ ได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการนำทางด้วย Siri นะคะ ที่ Siri เนี่ยมีการบอกเส้นทางของเรานะคะ ด้วยภาษาที่เป็นธรรมชาติ ฟังง่ายแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่หลงเส้นทางอีกต่อไปค่ะ โดยรวมนะคะ ถือว่า Apple Maps ในเวอร์ชันนี้นะคะ พัฒนาไปเยอะมากจริงๆค่ะ ยังไงมิมก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันดูนะคะ แล้วถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ สามารถมาแชร์ความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้นะคะ แล้วถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Readyplanet ไว้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ